ไปโรงเรียนดีกว่าอุ๊ยไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียน ไปโรงเรียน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 เดี๋ยวไปสายเดี๋ยวไปสายเดี๋ยวไปสายอ๋อเดี๋ยวไปสายเอาจักรยานไปจักรยานไป โอ้ยเดี๋ยวปั่นปั่นไปเดี๋ยวปั่นไป เดี๋ยวไม่ทัน
เอานี่ครับ
เดี๋ยวไม่ทัน
มีเยอะเลยแฮะยินดีต้อนรับครับคุณตำรวจ
เดี๋ยวปั่นไม่ทัน
กาแฟดำแก้วนึงครับรอสักครู่นะครับ
เด็กคนนี้นี่นาเป็นเด็กน้อยนี่นา ขอพี่ละมาลั่น
ยินดีต้อนรับครับคุณตำรวจ
เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันปั่นซิ่งเยอะเกิน
ครู่นะครับ
โอ๊ย
เอานี่ครับขอให้อร่อยนะวันนี้ ยินดีต้อนรับครับคุณตำรวจรับอะไรดี
โอ๊ยอย่าปั่นแบบนี้โอ๊ยไปโรงเรียนไม่ทันแน่นอนเลย โอ๊ยไปโรงเรียนเราก็ไปโรงเรียนโอ๊ยโอ๊ยจัดจักรยานหน่อย
เลย
อ่ะ ถูพื้นโรงเรียน
น้ำตาลฉันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันนะ
ฮะ
โอเค
เงียบเงียบไว้เหรอ
วันนี้นักเรียนเหรอ เพื่ออย่าเดินทาง
เอานี่ ว้าวมีเยอะเลยแฮะยินดีต้อนรับครับคุณตำรวจรับอะไรดีครับกาแฟดำแก้วหนึ่งครับรอสักครู่นะครับ
โอเคเดินเดิน
เอานี่ครับขอให้
เดินเดินเดินไปโรงเรียน
ยินดีต้อนรับครับคุณ
วิ่งอย่างกับเด็กแฟดวิ่งเด็กแฟดให้
รอสักครู่นะครับ
นี่เธออย่ามาเดิน โรงเรียนก็ขี้จริงๆกันที
วันนี้ดีขึ้นทัน
อ่ะเดี๋ยวคุณครูรัตนาก็ว่าหรอก โอ๊ยเดี๋ยวคุณครูรัตนาจะว่านะจ๊ะ ไม่เห็นว่าเราเลยครูรัตนา อ้าวอ้าวอ้าวเดินมาโรงเรียนท่าอย่างแปลกกันจริงๆเลยนะเธออ่ะ ขอโทษค่ะพี่ๆ ไหนที่นั่งเราโอเค นั่งวางกระเป๋าอย่างนี้แหละ
คนร้ายต้องถูกลงโทษ
โปรดค่ะรับนี่ไว้ด้วย
โอ้
รอคุณครูหมอปลามาก่อนนะ
อะไรดีครับกาแฟดำแก้วหนึ่งครับรอสักครู่นะครับ เอานี่ครับ
รอคุณครูหมอปลา ไม่ใช่คุณครูหมอปลาแล้วคุณครูโตแล้วคุณครูพละก็คือคุณครูหมอปลา คุณครูหมอปลา ไปบอกคุณครูหมอปลาดีกว่า ไหนคุณอ้าวสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีจ้านักเรียน นี่นักเรียนครูชื่อโอ้ยครูไปสอนไวจริงๆเลย คาบต่อไปก็ต้องเรียนกับครูหมอปลาคุณครูหมอปลาแน่นอนเลย
ค่ะรับนี่ไว้ด้วย
ครู โอ๊ยไม่ได้มาเล่นที่โรงเรียนไปหาคุณ ไม่ใช่นักเรียนไม่ใช่นักเรียนคุณเป็นเด็กโดดเรียนดีกว่า หนูคุณครูหมอปลา อ่ะส่วน คุณครูชื่ออะไรคะ คุณครูชื่อคุณ
อะไรขึ้นน่ะ
ครูชื่อหมอปลาจ้า คุณครูชื่อครูหมอปลา
พวกคุณสองคนนะครับทำความสุข
อุ้ย ว่าผิด คุณครูคนเสื้อแดงชื่อคุณครูรัตนาจ้ะ คุณครูรัตนา โอเค
นี่เนาะ
ชื่อคุณครูมาจากนี้ ตู้เย็น
โอ้ย
โอ้ย ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เป็นนักเรียนนะ ฉันเป็นครู ฉันแค่มาเป็นครูเฉยๆลืมไป ฉันไม่ใช่นักเรียน ฉันเป็น อันนี้เฉยๆฉันไม่ใช่นักเรียน ฉันเป็นแค่ลูลี่
เจ้าหมอนี่ทำฉันกลัวตลอดเลยฮะ
ยายทำหนังสือให้ได้นะ ไหนคุยกับเด็กหญิงชักโถส้วม โถส้วม ปิงคะ โถส้วมทำไม่ได้จ้ะเด็กโถส้วม
โอ้ย
โถส้วมทำไม่ได้จ้ะโถส้วมว่ายากมากเลย ใช่ครับ โบ ก้าก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับ โถส้วมทำไม่ง่ายเลยนะโถส้วม หม้อแกงก็อันนั้นไม่ได้อยู่ค่ะหม้อแกงก็เขียนเรียนภาษาจีนไม่ได้นะคะ หม้อแกงทำไม่ได้นะ ตู้เย็น กินบ่อยแอบหลับใช่ไหม โต๊ะนั่งอย่าแอบหลับสิ
อ๋อ โอ้โห
เตียงนอน เรียกเตียงนอน ชื่อ โถส้วมทำเสร็จยัง
อุ้ย เออคนแม่
ไปเร็วๆหน่อยนะเด็กหญิงไปไหนเร็วๆหน่อย โถส้วมนี่ห้องใครเหรอ โถส้วม ก็เราไม่ได้ชื่อ โอเค โอเคไปเร็วๆหน่อยนะโถส้วม ห้องน้ำเธอลองไปดมกลิ่นสิ แม่เธอคลอดเวลาเธออยู่ในท้องเธอไม่เธอต้องชื่อว่าโถ แม่เราแบบว่า ก็เราอยู่ในส้วมไงเราก็ต้องชื่อโถส้วมละสิ โอเคโถส้วมปะ โถส้วม โถส้วมนี่คือหอพักใคร ไม่รู้ โถส้วมไม่รู้ โถส้วมไม่รู้ โถส้วม โถส้วมมากินคาเฟ่ ปิงเราไม่กินอ่ะ ปิงเราไม่กิน โถส้วม โถส้วมสำหรับที่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย